Hi, welcome back to English class. How's it going? How are you doing? สบายดีไหมคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ครูสบายดีนะคะ I'm good. โอเค ครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับบทที่ 2 ไปนะคะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่เนาะ ในหน้านี้เลยนะคะ 26 หน้าที่ 16 นะคะจำได้ไหมว่าแต่ละคำอ่านว่าอะไรบ้างนะคะ เราลองมาทบทวนกันนะคะ ให้เด็กชี้ที่คำศัพท์แล้วอ่านตามนะคะ โอเค let's get started เริ่มกันเลยนะคะ
Pupil's Book, Unit 2, page 26. 2. Listen, point, and repeat. 1,
Shopping centre.
Shopping center.
2,
Square.
Square.
3,
Underground station.
Underground station.
4,
Hotel.
Hotel.
5,
Traffic light.
Traffic light.
6,
Museum.
Museum.
7,
Restaurant.
Restaurant.
8,
Bank.
Bank.
9,
Zebra crossing.
Zebra crossing.
10.
Bus station.
Bus station. ครบแล้วนะคะ ทั้ง 10 คำนะคะ เด็กๆอ่านได้หรือเปล่า ทั้ง 10 คำนี้ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาร้องเพลงกันนะคะ เปิดหน้าต่อไป ในหน้าที่ 27 นะคะ เพลงเนาะ โอเค ฟังก่อนหนึ่งรอบนะ แล้วก็ค่อยร้องตามนะคะ
Pupil's Book, Unit 2, page 27. 5. Listen and match. Then sing the song.
Where's the museum? It's in the square. It's opposite the hotel. Can you see it's over there? Where's the underground station? It's below the square. It's near the shopping centre. Can Can you see it over there? Where's the plane? It's above the square. It's far from the town. Can you see it up there?
โอเค นี่คือฟังไปก่อนหนึ่งรอบเนาะ เราลองมาดูความหมายของในเพลงนี้กันนะคะ แต่เราจะแปลความหมายได้ เราต้องมาดูประโยคใหม่ก่อนนะคะ มาเรียนประโยคใหม่อ่ะเด็กๆดูหน้านี้นะคะ ให้เด็กจดหน้านี้ลงในสมุดนะคะ พูดตามครูนะคะ It's near. It's near แปลว่ามันอยู่ใกล้นะคะ เราจะมาเรียนการบอกตำแหน่งของสถานที่ต่างๆกันนะคะ วันนี้ It's near มันอยู่ใกล้ค่ะ ต่อไป It's far from. It's far from มันอยู่ไกลนะคะ มันอยู่ไกลนะ มันอยู่ไกลจากจุดๆนะ ต่อไป It's below. It's below. It's below ว่ามันอยู่ใต้ค่ะ มันอยู่ใต้ ต่อไป It's above. It's above มันอยู่เหนือนะคะ เหนือขึ้นไปนะคะ และสุดท้าย It's opposite. It's opposite เพราะมันอยู่ตรงข้ามนะคะ เด็กจดหน้านี้ลงไปนะคะ อีกรอบนะคะ It's near. It's far from. It's below. It's above. It's opposite เด็กจะสังเกตเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นคำเดียวกันนะ คือ is นั่นเองนะคะ is แปลว่ามันนะ is นี่ก็คือ is มันอยู่นะคะ มันอยู่ near ว่าใกล้นะ มันอยู่ใกล้ มันอยู่ไกลจาก มันอยู่ใต้ มันอยู่บนเหนือนะคะ แล้วก็มันอยู่ตรงข้ามนั่นเองนะคะ ที่เราก็จะแปลเพลงนี้ได้แล้วนะคะอ่ะ ข้อที่1 Where's the museum? Museum อยู่ที่ไหนนะคะ Where ว่าที่ไหนนะ Where's the museum? Museum อยู่ที่ไหนอ๋อ It's in the square. In แปลว่าในนะ มันอยู่ใน square มันอยู่ในจัตุรัสนะคะ It's opposite the hotel เมื่อกี้เราเรียนไปแล้ว opposite แปลว่าอะไรคะ อยู่ตรงข้ามนะเพราะมันอยู่ตรงข้ามโรงแรม แล้วก็ Can you see it over there? เห็นไหมมันอยู่ตรงนั้นไงนะคะ ต่อไปข้อที่2 Where's the underground station? รถไฟใต้ดินอยู่ไหนนะคะ สถานีรถไฟใต้ดินอยู่ไหน It's below the square อ๋อ มันอยู่ใต้จัตุรัสนะคะ It's near the shopping center มันอยู่ near แปลว่าอะไรคะ มันอยู่ใกล้ ที่ช้อปปิ้งนะคะ ต่อไป Can you see it over there? เห็นไหมอยู่ตรงนั้นไง ต่อไปข้อ 3 Where's the plane? Plane แปลว่า airplane นะคะ เครื่องบินนั่นเองนะคะ It's above the square. Above แปลว่าเหนือนะ มันอยู่เหนือจัตุรัส It's far from the town. มันอยู่ไกลเมืองนะคะ far from แปลว่าไกลนะ Can you see it over there? ที่นักเรียนจับคู่ข้อ 1 2 3 กับรูปได้แล้วนะ ว่ามันเป็นอันไหนใช่ไหมอันหนึ่ง museum museum อยู่ไหนคะ นี้ใช่ไหม ต่อไป Where's the underground station? Underground station อ๋อ underground station C number one นี่ the museum museum อยู่ตรงนี้ B นะคะ number two อยู่ตรงนี้ underground station two คู่กับ C นะคะ ข้อ 3 คู่กับ A นะ เครื่องบิน นั่นเองนะคะเด็กๆ อย่าลืมทบทวนนะคะ ทีนี้ลองดูนะ เขาบอกว่า read and match ให้จับคู่นะคะ Where's the museum? พิพิธภัณฑ์อยู่ที่ไหน A is near the underground station. B is below the square. C is above the square. D is opposite the hotel. Museum อยู่ไหนคะเด็กๆ ดูในข้อนี้ It's in the square, is opposite the hotel. เห็นไหม ตอบข้อไหน ข้อ 1 ตอบข้อ D ค่ะ โยงเส้นไปเลยค่ะ ต่อไปข้อ 2 Where's the plane? เครื่องบินอยู่ไหน ดูค่ะ plane อยู่ไหน เขาบอกว่า it's above the square. Above the square ดังนั้นข้อ 2 ตอบ C ค่ะ is above the square นะคะ ข้อ 3 Where's the shopping center? ห้างสรรพสินค้าอยู่ที่ไหน shopping center เขาบอกว่า นี่ไง Where's the underground station below the square? It's near the shopping center. Underground station มัน near shopping center ค่ะ Where's the shopping center? Is near underground station. ข้อ 3 ตอบ C และสุดท้ายข้อ 4 ตอบ B Where's the underground station? Underground station อยู่ใต้จัตุรัสนั่นเองนะคะ โอเค ยากไหม ไม่ยากนะ ทีนี้เด็กๆก็จะทำแบบฝึกหัดได้แล้วนะคะ เปิดไปที่หน้า 20 นะคะ ให้ดูที่ครูสอนเมื่อกี้ แล้วก็มาทำในหน้านี้ข้อ 3 และข้อ 4 นะคะ ดูรูปแล้วก็วงคำตอบที่ถูกต้องนะ ในข้อที่ 3 เขาถาม Where's the restaurant? ร้านอาหารอยู่ที่ไหนนะเนี่ยก็ตอบว่า it's above, opposite หรือ below the hotel. ร้านอาหารอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ เขาบอกว่าอะไรกับโรงแรมสักอย่างอาหาดูซิร้านอาหารอยู่ไหน ร้านอาหารอยู่ใต้นี้ใช่ไหม อยู่ใต้โรงแรมนี่คือร้านอาหารใช่ไหมคะ หรือเปล่า ร้านอาหาร ร้านอาหาร ร้านอาหารอยู่ข้างบนนี้ นี่คนนั่งกินข้าวอยู่ ร้านอาหารอยู่บนโรงแรมค่ะเด็กๆ ดังนั้นตอบข้อ above เห็นไหม อยู่เหนือโรงแรม Where's the museum? พิพิธภัณฑ์อยู่ที่ไหน มันอยู่อะไรสักอย่าง traffic light สถานีไฟจราจร มันอยู่อะไรอยู่ใต้ อยู่ตรงข้ามหรืออยู่ไกลอ่ะลองทำดูนะคะ มีเวลาให้ทำนะ ลองทำดู ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ให้ดูข้อที่ 3 นี้แล้วตอบคำถามด้านล่าง ดูตัวอย่างค่ะ ข้อ1คำว่า where's the train นักเรียนก็แค่เอา where's เนี่ยมาใส่ในทุกๆข้อเลยนะที่เป็นคำถามนะ จากนั้นก็ตอบนะคะ เขาถามว่ารถไฟอยู่ที่ไหนนะ ข้อที่ 1 where's the train ต่อไปข้อที่ 2 ก็ถามว่า where's the helicopter เฮลิคอปเตอร์อยู่ที่ไหน ข้อ 3 ถามว่า where's the car รถอยู่ที่ไหนนะคะ ต่อไปข้อ 4 where's the train รถไฟอยู่ที่ไหน และข้อสุดท้ายข้อ 5 where the traffic light สัญญาณไฟจราจรอยู่ที่ไหนนะคะ ก็แค่เลือกเติมเนาะ ในช่องนี้ก็จะเป็นเติมเกี่ยวกับ next to นี่แปลว่าถัดจากนะคะ ในช่องนี้ก็จะเติมคำที่ครูสอนไปนะ above near far from opposite below แล้วก็ next to นี่แปลว่าถัดจากเนาะ ลองทำดูนะคะ ถ้าทำถูกไม่ถูกไม่เป็นไรอยู่แล้วนะคะ ครูขอให้ทำเนาะให้ฝึกนะคะ ยังไงถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจลองกลับไปฟังคลิปนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ That's all for today. See you again next time. Bye.